พรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติ ร่วมสังคมเพื่อนร่วมพระพุทธศาสนา และท่านสาธุชนผู้มีความสนใจใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ธรรมิกถาคือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยธรรมอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา วันนี้ได้เวียนมาบรรจบ ครบรอบอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายที่มีความสนใจทางสถานีวิทยุ กระจายเสียงก็ได้เวลาที่ท่านจะได้ฟัง ขอท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจฟังให้ดีๆเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟัง จะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่พระศาสนาแก่วิธีทางแห่งการดำเนินชีวิตของท่านทั้งหลายเสืบต่อไป วันนี้ ก็คงจะต้องถือโอกาส ใช้หนี้ <laughs> นี่ปัญหานี่คำถามซึ่งท่านทั้งหลายได้ถามมาเป็นปึกเป็นกระบุง ขอ เอาเป็นภาคนี้ มาตอบแทน นานาปัญหา สารพันปัญหาปี38สารพันปัญหาทางธรรมในปี38ชุดก่อนๆเราพูดด้วยพูดถึงเรื่อง ธรรมคุ้มครองโลกแต่มาช่วงนี้ต้นปี ก็คงจะต้องพูดไปเรื่อยๆตอบปัญหาธรรมะซึ่งมันมีมากมายที่สุด ไม่ทราบว่ากี่ชุด ไม่ทราบว่ากี่รอบแล้วมันจึงจะจบเพราะว่ามันยังรอเป็นปึก จดหมายจากท่านผู้สงสัย เขาวง กาฬสินธุ์ กล่าวนมัสการท่านอาจารย์ด้วยความเคารพ ผมขอถามปัญหาดังนี้ <laughs> ก็อนุโมทนาถามเลย ดีนะไม่ต้องเสียเวลาอารัมภบทเลย 1. นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ 2. ไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไร 3. ศาสนาสอนเชื่อเหตุและผล เรื่องกล่าวมานี้มีเหตุผลหรือไม่ ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยให้หายสงสัย <laughs> ขออนุโมทนาในคำถามนะ วนๆเวียนๆกันอยู่กับนรกสวรรค์กับชาตินี้ชาติหน้านี่แหละนะ คำถามนี้เป็นปัญหาที่มีมาในอดีต นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่นี่ ไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไร ความถูกต้อง กับความเชื่อหรือไม่เชื่อนี่ มันคนละอันกันนะ พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่าบางทีสิ่งที่เราเชื่อที่สุดเนี่ยมันกลับไม่เป็นความจริงก็ได้ ธรรมเหล่านี้มีวิบากเป็นสองมันว่าอย่างนี้นะ ศรัทธาความเชื่อ มีวิบากเป็นสองคือจริงก็ได้เท็จก็ได้เชื่อว่ามีกับไม่มีก็ได้เชื่อว่าไม่มีกับมีก็ได้ รุจิ ความชอบใจ อันนี้ มีวิบากเป็นสอง คือจริงก็ได้เท็จก็ได้ สิ่งที่เราชอบใจกับเป็นของเท็จก็ได้หรือจริงก็ได้ สิ่งที่เราไม่ชอบใจเป็นของจริงก็ได้เท็จก็ได้ สิ่งที่ฟังสืบๆกันมา ปรัมปรายะ ปรัมปรายะ จริงก็ได้เท็จก็ได้เอาไว้อย่างนี้ อย่างไรก็ตามเรื่องนรกสวรรค์นี่ มีจริงหรือไม่อาตมาจะไม่ตอบลงไปชัดว่า มี หรือไม่มี ก็จะไป เกิดความสงสัยอยู่เรื่อยไป ดังที่ถามข้อที่สองมาเมื่อไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไร ขอตอบปัญหาข้อแรกก่อนว่านรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ เขาเชื่อกันมานานตั้งแต่พระพุทธเจ้าเรายังไม่เกิด ว่านรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามี แม้แต่ศาสนาอื่นนะ ศาสนาที่มีพระเจ้าศาสนาที่ สอนให้เชื่อพระเจ้าก็ยังเชื่อว่า นรกมีสวรรค์มี เขามีวันพิพากษาวัน Doom of Day หรือว่า Day of Doom ก็ว่าไปเถอะ เมื่อตายไปแล้วให้เอาไปฝังไว้วันดีคืนดีพระเจ้าจะมาพิพากษาว่าทำ ดีหรือทำชั่ว doing good or evil ก็จะว่าอย่างนี้คุณทำดีหรือทำชั่วล่ะ If ถ้าหากว่าขออภัยพูดภาษาอังกฤษติดปากขึ้นมาหน่อย ถ้าหากว่าได้ทำดีเขาก็จะพิพากษาว่าไปสู่สวรรค์ ไปสู่สวรรค์ ถ้าหากได้ทำชั่วเขาก็จะพิพากษาเอาลงนรก drag one to hell ลากลงสู่นรก อันนี้ไม่ได้นอกพุทธศาสนานะ แล้วศาสนาเก่าแก่ดั้งเดิม ที่เกิดมาในโลกในสังคมอินเดียซึ่งเป็นแหล่งเป็นอู่แห่งอารยธรรมวัฒนธรรมของมนุษย์ ก็พูดเรื่องนรกเรื่องสวรรค์หลังจากตายแล้ว หลังจากตายแล้ว พวกศาสนาพราหมณ์เขาเชื่อพุทธศาสนาเกิดมาท่ามกลาง ความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาพราหมณ์ คำนี้จะไปขัดเขาไม่ได้เลยถ้าขัดเขาและการเผยแพร่เราก็ไม่ออก แต่ว่า พุทธศาสนาของเรานั้น สอนสวรรค์นรกเนี่ยไว้ถึง3ระดับ เพื่อเหมาะสมกับ ระดับสติปัญญาจิตใจของคน ระดับหนึ่งหยาบๆที่มองไม่เห็นว่าตายแล้วนั่นแหละกายัสสะเพทังปรมมรณา สุขติง โลกังอุปชติ หรือว่า สักขัง โลกังอุปชติ อย่างนี้ กายัสสะเพทังปรมมรณา อย่างนี้ สักขังโลกังสุขติงสักขังโลกังอุปชติ อย่างนี้เมื่อแตกกายทำลายขันธ์หลังจากตายแล้วเขาก็จะไปสู่สุคติสู่โลกสวรรค์สุขติงสักขังโลกังอุปชติ คำพูดประเภทนี้ก็มีเกลื่อนในพุทธศาสนา ในขณะเดียวกันพุทธศาสนายังสอนเรื่องสวรรค์ใกล้ๆที่คนโบราณว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ ตัวนี้ คิดว่า ทุกคนเคยมีความทุกข์ และทุกคนก็เคยมีความสุขไอ้ความสุขกับความทุกข์ ที่เกิดมาจากประสาททั้งห้าตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสเนี่ย หรือว่าใจได้ประสบ กับอารมณ์อันเป็นอิทธารมณ์อนิถารมณ์มีความสุข พออกพอใจหรือว่ามีความคับแค้นใจ ท่านก็เรียกว่านรกสวรรค์อีกเหมือนกันในทางพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ อย่างเช่นคำว่า มยาทิฏฐา ภิกขเว สะพัสสะ ติกะนิรโยสะพัสสะติกะสังสโค เนี่ยอังคุตตรนิกายว่าอย่างนี้นะว่า ภิกษุทั้งหลายเราได้เห็นแล้ว สวรรค์ หรือนรก อยู่ในผัสสะ ทั้งหกฉะแปลว่าหก ผัสสะ ผัสสะคือการกระทบทั้งหกตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กินกลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส ใจได้อารมณ์ที่พอใจนั่นเป็นสวรรค์ ติกนิรโยติกสังสโคประกอบไปด้วยสวรรค์และนรกอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องวัด มันก็ต้องมีแน่ๆท่านที่ถามคำถามนี้ท่านเคยร้องไห้บ้างหรือยังตั้งแต่เกิดมา และท่านเคยหัวเราะบ้างไหมท่านเคยมีสุขมีทุกข์บ้างไหมไอ้สุขไอ้ทุกข์นั้นคือสวรรค์ในปัจจุบันและสวรรค์ในอก นรกในใจสวรรค์ในผัสสะ แล้วสวรรค์นรกในการดำรงอยู่ วันต่อวันไปนี้ ก็เห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นไอ้สวรรค์หลังจากตายแล้วนี่ ก็ต้องคิดว่าตายแล้วจะมีทุกข์หรือมีสุขเหมือนวันนี้ในขณะนี้ถ้ายังคิดไม่ออกก็คิดเปรียบเทียบเอาเองว่า เมื่อวานนี้มีนะ เมื่อวานเราได้รับความสุขใจ หรือเราได้รับความทุกข์ใจเมื่อวานเราหัวเราะเมื่อวานเราร้องไห้ มีนะเมื่อวาน แต่มันก็ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถเรียกร้องคืนมาแล้วก็ไม่เห็นเมื่อวานเฉพาะหน้า พรุ่งนี้มีไหม ถ้าถามคืนท่านก็คงจะต้องตอบว่ามี แต่มันยังมาไม่ถึงรู้ได้ยังไงว่าพรุ่งนี้มี วันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นชาติหน้าหรือว่าสวรรค์หลังจากตายแล้วนรกหลังจากตายแล้วคือความสุขความทุกข์ของวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันจะมาพร้อมกับความสุขหรือความทุกข์เรายังไม่แน่แต่ที่แน่ๆว่าความ สุขความทุกข์จะมาหรือไม่มาที่แน่ๆคือพรุ่งนี้มี รู้ได้ยังไงว่ามันมีก็คือวันนี้แหละเป็นพรุ่งนี้ของ เมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้น คำสอนในทางพระพุทธศาสนาส่วนมาก จะเน้นสวรรค์ไว้ตอนหลังๆแต่จะเอาปัจจุบันไว้เฉพาะหน้า คำสอนเรื่องสวรรค์นรกหลังจากตายแล้วนี่จะอยู่ช่วงหลังๆเรียกว่ามีอัตรามีเปอร์เซ็นต์พูดถึงน้อยหน่อยนะแต่พูดถึงประโยชน์ในปัจจุบันมากกว่า เรียกว่าทิฏฐธรรมิกถะประโยชน์ ในโลกนี้ในชาตินี้ในเดี๋ยวนี้ ส่วนหลังจากนั้นถัดไปสัมปรายิกถะประโยชน์เอาไว้หลังๆถ้าจัดการกับปัจจุบันให้มันดีๆ อนาคตมันก็ดีเองถ้าชาตินี้คุณไม่ทำบาปด้วยกายวาจาใจคุณก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจสวรรค์บนพื้นแผ่นดินเดี๋ยวนี้คุณก็มีหลังจากตายแล้วคุณก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรถ้ามันมีถ้ามันไม่มีคุณก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรในการที่คุณได้กระทำคุณงามความดีแต่ถ้าคุณทำชั่วสิ คุณจะขาดทุนตั้งแต่เดี๋ยวนี้คุณจะเดือดร้อนด้วยการกระทำคุณสามารถโกหกคนทั้งโลกได้แต่คุณไม่สามารถโกหกจิตใจของคุณคุณก็ต้องมีทุกข์คุณก็ต้องเดือดร้อนอยู่ในใจถ้าหากมันมีจริงหลังจากตายแล้วคุณก็ยิ่งขาดทุน 2-3 ชั้นเลย ในเรื่องสวรรค์นรกหลังจากตายแล้วพุทธศาสนามีอัตราส่วนน้อยมากที่พูดถึงแต่ก็มี ขอยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอานิสงส์ของผู้ที่ถือศีลอย่างนี้นะ ถ้าว่าอานิสงส์ของผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลจะมีอานิสงส์5ประการ หนึ่งย่อมเป็นผู้มั่งคั่งด้วยโภคะทรัพย์สมบัติของท่านผู้นั้นจะมั่งคั่งเมื่อท่านเป็นผู้มีศีลมหันตังโภคขันธังอธิคัจฉติ อย่างนี้อายังปฐโมอานิสังโซสีรวโตอันนี้เป็น ผล เป็นอานิสงส์ ข้อแรกอันหนึ่งของผู้มีศีล คือเป็นผู้มีโภคะมั่งคั่งด้วยโภคะ ต่อมาอีก กัลยาโนกิติสัทโธอัพภุคจติ อะยังทุติโยอานิสังโซสีลวโตสีลสัมปทายะ ชื่อเสียงอันงดงามของท่านผู้นั้นย่อมฟุ้งกระจรไป อันนี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สองของผู้มีศีลพูดถึงพร้อมด้วยศีล สองข้อแล้วนะ ยังไม่มีเรื่องสวรรค์เข้ามากล้ำกลายแต่ขอให้รู้เถอะว่าสองข้อนี้เป็นเรื่องสวรรค์ในแผ่นดินนี้แล้วนะคือไม่มีทุกข์ ปุณะจะปรังยังมีอีกท่านว่าอย่างนี้ <laughs> ขอไปแต่พูดภาษาบาลีมันเคิกบอกภาษาลาวของมันเสียเวลา ถ้าไม่พูดมันก็เสียดายเพราะว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่า เมื่อบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยศีลนี่นะยัญญะเทวะปริสังอุปสังกมติยะทิคติยะปริสังยะทิพรามณปริสังยะทิขปฏิปริสังยะทิสมณปริสัง วิสารโทอุปสังกมติอะมังกุภูโตอะยังตติโยอานิสังโสสีรวัตโตศีลสัมปทายะ ข้อที่สาม ผู้มีศีลจะไปสู่ชุมชนชุมนุมบริษัทหมู่เราผู้ใดกษัตริย์ก็ดีพราหมณ์ก็ดีคือหบดีก็ดีหรือสมณพราหมณ์ก็ดีวิสาลโทอุปสังกมติอะมังกุภูโตยอมเป็นผู้ ไม่เก้อเขินย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าวิสาลโทเรียกว่าเป็นผู้แกล้วกล้าในทุกชุมชน อาถรรพ์ร่าเริงเพราะตนเองกระทำแต่คุณงามความดี นี่อันที่สาม ก็สวรรค์ในโลกนี้อีกแหละ ถ้าไปแล้วมีแต่ความทุกข์ไปแล้วกลัวเขาจะรู้ความชั่วของตนเองมันมีความชื่นชมไหมล่ะมันเป็นทุกข์มันก็ตกนรกอยู่ในโลกนี้ อันนี้เป็นข้อที่สามปุนะจะปรังยังมีอีกท่านว่าอย่างนี้ อสัมมูลหกาลังกโรติอะยังจตุโทอนิสังโสสีลวโตสีลสัมปทายะ แน่ ย่อมไม่เป็นผู้กระทำ หลงกระทำกาละ บอกง่ายๆภาษาบ้านเฮาว่าบ่หลงตาย ไม่หลงตายมีสติตายจะตายก็ยังชื่นใจไม่กระวนกระวายไม่ไหลตายเพราะว่าตนเองกระทำแต่คุณงามความดีเหมือนมองเห็นสวรรค์อยู่เบื้องหน้าลับๆตายปั๊บเราจะไปสวรรค์หนทางไปสวรรค์สุคติธรรมแล้ว ถ้าสวรรค์ไม่มีก็ไม่มีอะไรน่าเดือดร้อนใจสบายใจเพราะเกิดมานี่ทำแต่คุณงามความดีนี่ จึงไม่มีภาพหลอกภาพหลอนคตินิมิตกรรมนิมิตกรรมมารมนิมิตนิมิตความชั่วที่ตนเองได้เค้นได้ฆ่าได้เบียดได้เบียนได้คดได้โกงได้หลอกได้ลวงนอกอกนอกใจสามีภรรยาเวลาจะตายภาพหลอกหลอนบางคนดิ้นรนกระวนกระวาย นั่นเรียกว่าหลงทำกาละไม่มีสติเตรียมตัวตกนรกตายปั๊บตกนรกทวนโลด ถ้านรกมี ถ้าไม่มีก็ตกแล้วล่ะตั้งแต่ยังกระวนกระวายผู้ที่มีศีลผู้ที่กระทำคุณงามความดีอสัมมูระหะ อสัมมูระหะกาลังกโรติอายังจตุโทอนิสังโสสีรวโตศีลสัมปทายะ ข้อที่สี่แล้วนะ อานิสงส์นี่ยังไม่ได้พูดถึงสวรรค์หลังจากตายแต่สี่ข้อนี้เป็นเรื่องชีวิตนี้สวรรค์บนดินนี้เละ นรกบนดินนี้เละ อันสุดท้ายอันที่ห้า ทีนี้มาลองดูอันที่ห้าอะไรจะเกิดขึ้น กายสะเพทาปรมมรณาสุขติงสักขังโลกังอุปจติอายังปัญจโมอนิสังโสสีลปโตสีลสัมปทายะ กายสะเพทังปรมมรณาสุขติง สักขังโลกังปจติเมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้ว ย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์บันเทิงในสวรรค์อายังปัจจโม อานิสังโส นี่ เป็นผลเป็นอานิสงส์อันที่ห้าของผู้มีศีล ห้าข้อในเรื่องสวรรค์เอาไว้ทีหลังสุด เพราะฉะนั้นเรื่องสวรรค์นรกมีหรือไม่มีถ้าฟังเรื่องนี้แล้วพุทธศาสนาเน้นที่สวรรค์บนดินชะพัชชะ ติกะสังสโคชะพัชชะติกะนิรโย นรกสวรรค์อยู่ที่สัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์อันใดเกิดขึ้นดีหรือชั่วนั้นคือนรกนั้นคือสวรรค์ เมื่อพ้นจากสวรรค์ก็ร่วงลงนรกเมื่อพ้นจากนรกก็ลอยขึ้นสวรรค์วนไปเวียนมาแต่ละวันเพราะเหตุนั้นสวรรค์และนรกจึงเป็นวัฏสงสารในตัวมัน ไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไรข้อที่สอง เห็นหรือไม่เห็นจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคนตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดย่อมไม่เคยเห็นแสงสีใดๆสีเหลืองสีเขียวสีแดงตามท่วนไต่แง่งแสงแจ่งหงฟุ้งโมเช้าบอดไปเขาสิโหหอมใดเดนอเพิ่นว่า คนตาบอดดวงอาทิตย์เกิดขึ้นร้อยดวงพันดวงตาบอดก็ไม่เห็น ในเมื่อตาบอดไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ ตาบอดปฏิเสธว่าดวงอาทิตย์ไม่มีในโลกหรอกโว้ยพระจันทร์ไม่มีในโลกโว้ยดวงดาวทั้งหลายเขาว่าเอาเฉยๆไม่มีในโลกหรอกโว้ยเราไม่เคยเห็น คำพูดเช่นนี้ มันจะถูกไหมล่ะ ถูกสำหรับตาบอดเพราะตาบอดไม่เห็น แต่คนตาดีก็หัวเราะตาบอดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยจะเอาสิ่งที่ท่านไม่เห็นมาตัดสินว่ามันไม่มีมันจะถูกต้องหรือสีดำก็มีสีแดงก็มีสีขาวก็มีแต่ตาของท่านไม่มีจะเห็นสีเหล่านี้ ในเรื่องนรกสวรรค์นี่บางทีท่านก็สรุป สมณพราหมณ์ผู้ฝึกตนคนเดียวอยู่ในเสนาสนะป่าอันสงบสงับผู้มี อนุตตรธรรม ย่อมเห็นโลกนี้ย่อมเห็นโลกหน้าประกาศโลกนี้โลกหน้ามีอยู่ผู้ใดบอกว่าตน ชาตินี้ชาติหน้าไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีเขาเป็นข้าศึกแก่อริยเจ้าอริยชนเพราะผู้ที่เห็นมีอยู่ ก็เหมือนกับคนตาบอด ที่ไม่เห็นดวงตะวันจันทรา ดวงอาทิตย์เกิดขึ้นร้อยดวงตาบอดบอกไม่มี ไม่มีเพราะฉันไม่เห็น ตาบอดก็เป็นข้าศึกกับตาดีในความเห็นก็เลยคอนฟลิกต์ขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณาดูอย่างนี้ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหา ควรจะเชื่อได้โดยการ เปรียบเทียบตาบอดตาดีเปรียบเทียบวันนี้วันพรุ่งนี้เมื่อวาน วันนี้เหมือนชาตินี้เมื่อวานเหมือนชาติก่อนพรุ่งนี้เหมือนชาติหน้าถ้าเรายังไม่เห็น ก็เปรียบเทียบเหมือนเราไม่เห็นเมื่อวานที่ผ่านมาจะเรียกร้องหาเอาเมื่อวานคืนมาก็ไม่ได้จะยื้อยุดฉุดกระชากดึงกระชากลากจูงเอาวันพรุ่งนี้ให้มาเห็นเฉพาะหน้าวันนี้ก็ไม่ได้ ทั้งหลังที่วันหน้าพรุ่งนี้มีอยู่เมื่อวานก็มี แต่มันก็อยู่ในฐานะของมันในความมีนั้นแม้เราจะไม่เห็นเมื่อวานก็มี พรุ่งนี้ก็มี เหมือนตาบอดไม่เห็นสีแดงสีดำสีเขียวทั้งนั้นที่แดงเขียวขาวอะไรมันก็มีทั้งนั้นตาบอดทั้งหลายก็สลบลงว่ามีก็เป็นอะไรสิ้นเรื่อง เคยมีตาบอดมาหาอาตมามาหาผมนี่นะ เลี้ยงดูเขาเป็นประจำช่วยเหลือเขา บางทีก็ถามนี่ตาบอด พวกเธอทั้งหลายเคยฝันไหมกลางคืนตาบอดเขาบอกว่าฝันเหมือนกันครับท่านอาจารย์ ฝันแล้วมันเห็นไหมล่ะไม่เห็นฝันก็งงมสาวๆไปนี่แล้วฝันยังไงคนหนึ่งเขาบอกว่าฝันว่าเขาบีบคอตอนอยู่เชียงใหม่ตกใจตื่นเขาปลุกเรียก ก็ถามตัวว่าอ้าวเจ้าเคยไปอยู่เชียงใหม่หรือเคยไปเรียนดนตรีอยู่เชียงใหม่4 ปีเขาส่งไปจากกรุงเทพเรียนโรงเรียนตาบอดพญาไทอยู่6 ปีส่งไปเรียนต่อที่เชียงใหม่อีก4 ปี อาตมาก็ถามต่อไปว่า เชียงใหม่กับกรุงเทพอันไหนมันเจริญอันไหนมันงามเขาบอกไม่เห็น ในเมื่อไม่เห็นแล้วจะเชื่อหรือว่าเชียงใหม่มีกรุงเทพมีไม่ใช่เขาโกหกเราหรือ ตาบอดว่ามี ถ้าไม่มีผมจะได้ไปอยู่อย่างไรผมไปอยู่ตั้ง4 ปี 4 ปีแล้วไม่เห็นเชียงใหม่จะเชื่อว่าเชียงใหม่มีหรือมีสิผมอยู่ตรงนั้นแม้ผมไม่เห็น นี่ ความเข้าใจของตาบอดแม้เขาไม่เห็นเชียงใหม่เขาอยู่เชียงใหม่เขาไม่เห็นเชียงใหม่ เขาบอกว่าเชียงใหม่มีก็ยังถูกยังต้องอยู่นะ เป็นสัมมาทิฏฐิของตาบอดระดับนั้นแต่คนตาดีๆไม่เห็นชาติก่อนไม่เห็นชาติหน้าไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจก็ไม่เห็นไม่พิจารณาแล้วบอกว่ามันไม่มีเชื่อได้อย่างไร มันบอดยิ่งกว่าบอดนะ ความคิดความเข้าใจอย่างนี้บอดยิ่งกว่าบอดยิ่งกว่าตาบอดภายนอกนี่มันบอดภายในบอดจิตบอดใจ ถ้าไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีมันทำบาปได้ทุกขณะเพราะไม่รับผิดชอบยาวไป 3 ศาสนาพุทธสอนให้เชื่อเหตุและผล เรื่องกล่าวมานี้มีเหตุผลหรือไม่ก็ดังกล่าวมาแล้วเหตุผลดังชักมาเปรียบเทียบเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้เปรียบเทียบตาบอดไม่เห็นสีดำสีแดงตาบอดไม่เห็นดวงตะวันจันทราทั้งที่สิ่งที่ตาบอดไม่เห็นมันก็มีอยู่คนตาดีก็สุดที่จะอธิบายให้ฟังเพราะไม่สามารถควักเอาตาของตนเองที่มีอยู่ไปใส่จับเข้าให้ตาบอดได้มองเห็นเหมือนตนเองก็จะบอกว่านี่แดงใจวายน่านขาวจากเผือกเห็นไหมตาบอดก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นนี่เป็นเครื่องเปรียบเทียบของผู้ที่ยังไม่เห็นนรกยังไม่เห็นสวรรค์ เราก็เหมือนคนตาบอดแต่ถ้าเชื่อเลยไม่ต้องแบกความสงสัยไปเลยเนี่ย ก็จะเร่งลงมาสู่การประพฤติปฏิบัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัตินะ ไม่ใช่ศาสนาที่จะต้องมาตีความไม่ใช่ศาสนาที่จะต้องมาตีโวหารปรัชญาโสเทนติมัจจังวิตินะกังขังชำระสัตว์ให้ก้าวล่วงความสงสัยมุ่งไปสู่การปฏิบัติ เดินไปตรงนี้นะบ้านนั้นอยู่ตรงนั้นนะ ถ้ามามัวสงสัยอยู่ตรงนี้มันไม่ถึงสงสัยก็สงสัยแต่ต้องเดิน นี่นิเพทพระรามอยู่ตรงนั้นนะไปเถอะนะขึ้นรถสายนั้น จากกรุงเทพขึ้นรถไฟไปเลยนะนั่งรถไฟไปกรุงเทพอุดรลงอุดรตอนใกล้รุ่งก็จะมีรถ225อุดรบึงกาฬมาจอดรอรถ รับคนโดยสารจากรถไฟจากกรุงเทพก็นั่งรถ225อุดรบึงกาฬบอกไปลงบ้านหนองแวงวานอนนิวาสทางเข้านิเพ สงสัยก็สงสัยแต่ก็ไปนั่งรถไฟมาเรื่อยมาลงอุดรปั๊บอ้าวเจอรถเบอร์225สายอุดรบึงกาฬมารับปุ๊บไปไหนไปบึงกาฬผ่านวานรนิวาสผ่านหนองแวงทางแยกนิเพไหมผ่านขึ้นปั๊บขึ้นไปก็สงสัยไปรถก็วิ่งไปสุดท้ายมาถึงทางแยกเข้านิเพทพระรามจอดตรงนี้ลุงจะลงเนี่ย มีรถ3ล้อมีรถโดยสารตามขี่เข้าไปอีก12 กิโลสงสัยไปแต่พอมาถึงป้ายนิเพทพระราม ตรงนี้ก็สิ้นสงสัยความสงสัยก็หมดสิ้นไปบัดนี้เรามาถึงแล้วมรรคเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อใดธรรมปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยก็สิ้นไปเป็นอันว่าเข้าใจนะต่อไปก็ปัญหาต่อไป